คนหนึ่งที่เนาะบางคนสองที่สามที่แล้วแต่ทีนี้มาดูกันว่าทำไมถึงมาเรียนที่นี่เพราะอะไรได้อะไรไปบ้างนะคะเผื่อมีช่างที่อยากเรียนอยากรู้ว่าปัญหาที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มีช่างที่เป็นเหมือนเราหรือไม่นะคะอ่ะเรามาแนะนำตัวกันเลยเนาะอ่ะคนแรกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สุดสวยชื่ออะไรพี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
ชื่อพัดค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์อ๋อทำไมถึงมาที่นี่
ค่ะ อ๋ออยากจะรู้เรื่องการแก้คิ้วอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์ที่จะใช้นะคะเพราะว่าตอนที่ไปเรียนมาอาจารย์เขาไม่ได้แนะนำอะไรมากมายแล้วทีนี้เราก็สุ่มที่จะใช้สินค้า
อืม อืม อืม
แล้วนี้พอเราไม่รู้เรื่องเราก็จะกลายเป็นเดี๋ยวจะไปมี ปัญหากับลูกค้าถ้าเกิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ถูกต้อง
อืม
ก็เลย
และอย่างนี้คือซื้อเรื่อยๆมันจะอะไรดีซื้อไปเรื่อยๆแล้วมันก็คือแบบมันแค่เปลืองเนาะมันเปลืองโดยใช่เหตุ
ซื้อเรื่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มาเจอคลิปวิดีโอของอาจารย์นกแก้ว
อืม
ก็เลยได้ช่องทางว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียนรู้
อืม
ค่ะ
ของพี่นี่คือเด่นๆคือตัวสินค้าเหรอคะ
ตัวสินค้าแล้วก็การแก้คิ้ว
อืมการแก้แต่พี่
แล้วก็ทรงคิ้วคือ
ไม่เคยแก้คิ้วใช่ไหมคะพี่พัด
ไม่เคยค่ะไม่เคยแต่ทีนี้มีลูกค้าที่มีปัญหาเขาอยากจะแก้คิ้วซึ่งเรายังไม่เป็น
อ๋อ อืม ค่ะ
เราก็ไม่กล้าไปมั่วกับลูกค้าใช่ไหมคะ
แล้วทีนี้เรียนที่นี่ได้อะไรเอาสั้นๆง่ายๆเลย
ก็ได้ค่ะได้เรื่องผลิตภัณฑ์ด้วย
อืม
คือหลักๆเลยได้เรื่องผลิตภัณฑ์ที่เราจะไปใช้โดยเราไม่ต้องไปมั่วไปสุ่ม
อืม
คือถ้าเกิดว่าไปมั่วไปสุ่มมันก็จะกลายเป็นลูกค้าจะได้รับผลไป
อืม
ใช่ไหมคะ
ผลตอบรับที่ feedback กับการทำคิ้วเนี่ยใช้แค่ after care คิ้วกับ after care การล้างนะคะกับการทำต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะ
ต่าง การใช้ fix cat swelling ต่าง
ค่ะ
การใช้เข็มใช้เครื่องก็ต่างเห็นไหมคะถ้าเรียน
ต่างกันค่ะ